กลับมาติดตามรู้ทันน้ำนะคะวันนี้จะพาไปดูแผนการระบายน้ำฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานครหากเกิดปัญหาฝนตกหนักในช่วงปลายสัปดาห์นี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรู้ทันน้ำ Water Watchdog ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานคร ขณะนี้ทำให้รัฐบาลสำนักงานนโยบายและบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติ และกทม.ต้องเร่งหาวิธีการระบายน้ำทุกรูปแบบ เพื่อรองรับน้ำรอบใหม่ในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณผู้ชมที่อยู่โซนภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคเหนือและภาคอีสานจะต้องเตรียมรับมือกับพายุแกมี ซึ่งจะทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในพื้นที่ที่กล่าวมาค่ะ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกอาจจะทำให้ฝนนั้นเติมน้ำที่ท่วมอยู่แล้วกลับมาเพิ่มขึ้นอีก โดยเฉพาะจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกค่ะ สิ่งที่คุณผู้ชมที่อยู่ภายในภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครจะต้องเตรียมตัวก็คือสิ่งของเครื่องใช้รวมถึงรถยนต์ คุณผู้ชมจะต้องขนย้ายไปไว้ในที่ปลอดภัยไว้ก่อน เพราะขณะนี้ยังไม่มีการคาดการณ์ได้ว่าฝนจะตกมามากเพียงใด หรือหากฝนตกมาแล้วจะทำให้ระดับน้ำที่ท่วมอยู่นั้นสูงมากขึ้นแค่ไหน สิ่งที่ทำได้ขณะนี้ก็คือ คุณผู้ชมจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อรับกับสถานการณ์ที่จะมาถึงค่ะ แต่คุณผู้ชมไม่ต้องตื่นตระหนกมากเกินไปนะคะ เพราะขณะนี้รัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี สั่งการให้กบอ.ประสานกับกรมชลประทาน กทม.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วางแผนในการระบายน้ำที่ท่วมขังในช่วงนี้ให้เร็วที่สุด เพราะหากฝนตกลงมาจะได้ไม่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนไปมากกว่านี้ค่ะ สำหรับสถานการณ์น้ำในแม่น้ำสายหลักอย่างแม่น้ำเจ้าพระยา ปริมาณน้ำยังอยู่ในภาวะปกติ ส่วนสถานการณ์ของคลองรอบกรุงเทพมหานคร มีเพียงคลองทวีวัฒนาที่ระดับน้ำค่อนข้างสูง หากมีปริมาณน้ำฝนลงมาเพิ่มอาจจะเกิดปัญหา ซึ่งขณะนี้กทม.ได้ติดตามสถานการณ์และเตรียมเครื่องสูบน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมไว้แล้วค่ะ สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวตามรอยพระราชดำริ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการรักษาพื้นที่ต้นน้ำค่ะ
ทุกวันนี้ การที่สัตว์ป่าสงวนหายากบางชนิดสามารถกลับคืนมาใช้ชีวิตอยู่ในป่าได้ นับเป็นความหวังของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่า โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นผู้จุดแสงแห่งความหวังนี้ในหลายพื้นที่ของแผ่นดินไทย ในการทรงงานโครงการพระราชดำริในพื้นที่ต่างๆ ทรงให้ความสำคัญในการรักษาความสมดุลของธรรมชาติ นั่นคือวงจรความเกื้อกูลของป่า น้ำ ดิน มนุษย์และสรรพชีวิตต่างๆ ทรงช่วยเหลือให้เกษตรกรมีอาชีพพึ่งตนเองได้ เพื่อไม่ต้องทำลายป่าและสิ่งแวดล้อม ทรงใช้แนวทางฟื้นฟูป่าไม้ เพื่อให้เกิดพื้นที่ธรรมชาติที่เหมาะสมกับการฟื้นฟูสัตว์ป่า และการปล่อยสัตว์ป่าคืนสู่ธรรมชาติ ดังตัวอย่างความสำเร็จผลของการทรงงานฟื้นฟูพื้นที่รอบๆห้วยทราย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ที่เคยเป็นถิ่นที่อยู่ของสัตว์ป่าหายากชนิดหนึ่ง คือเนื้อทราย พระราชทานพระราชดำริให้ปรับปรุงพื้นที่ทำเกษตรกรรม ฟื้นฟูสภาพป่า และให้ขยายพันธุ์สัตว์ป่าชนิดต่างๆ โดยเฉพาะเนื้อทราย วันนี้เนื้อทรายได้รับการปล่อยคืนสู่ป่าเพื่อสามารถปรับตัวกลับมาดำรงชีวิตอยู่ในธรรมชาติได้อีกครั้ง นอกจากนั้น พระราชดำริให้ฟื้นฟูสภาพป่าและสัตว์ป่า ในพื้นที่ป่ารอบๆเขาชีโอน อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ทำให้เกิดการกลับคืนถิ่นของนกและสัตว์อีกหลายชนิด
รอบรู้กับสบอชในวันนี้ไปติดตามการแก้ปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ซึ่งกบอ.ได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบและประเมินว่าจะต้องมีการทำพื้นที่รับน้ำฟลัดเวย์หรือแม้แต่การสร้างอ่างเก็บน้ำค่ะ
สภาพพื้นที่ปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมันมีทาง กั้นน้ำนะครับที่น้ำไหลไม่สะดวกอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องปัญหาเฉพาะหน้าจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางหลวงชนบทก็ดีหรือกรมทางหลวงแผ่นดินก็ดีที่จะมีการแก้ปัญหาให้น้ำนี่สามารถที่จะไหลผ่านไปได้สะดวกนะครับ ส่วนเรื่องปัญหาระยะยาวนะครับก็จะต้องดูเป็นระบบเพราะว่าการที่จะเอาน้ำจริงๆปราจีนบุรีเนี่ยมันเป็นต้นน้ำและกลางน้ำ น้ำที่จะไปลงไปเนี่ยจะไปบางปะกงนี่ก็จะผ่านไปทางฉะเชิงเทราซึ่งการแก้ปัญหาเหล่านี้นี่ก็คงต้องเป็นระบบไม่ใช่เราส่งน้ำไปแล้วไปท่วมฉะเชิงเทราอย่างนี้ก็คงไม่ได้ก็ต้องต้องวันหลังต้องต้องดูว่าจะทำยังไงให้น้ำมันที่เหลือเนี่ยลงทะเลแต่อย่างไรก็ตามน้ำนี่ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามจะเก็บไว้ใช้ให้ได้มากที่สุดที่เหลือก็ลงทะเลนะครับ
ในวันที่ เจ็ดถึงแปด ตุลาคมนี้ต้องย้ำเตือนคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นจากน้ำท่วมด้วยนะคะสำหรับรู้ทันน้ำวันนี้สวัสดีค่ะ